วันนี้ผมอยากแชร์เรื่องเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลยครับ เมื่อก่อนผมคิดว่าความสุขคือการได้มากๆ ได้เงินเยอะๆ แต่พอวันหนึ่งผมเห็นคุณยายข้างบ้านลำบากมาก ผมเลยตัดสินใจเอาข้าวของไปแบ่งปันให้ ขอบใจมากนะหนุ่มน้อย เอ็งใจดีจริง ๆ รอยยิ้มของคุณยายวันนั้น มันทำให้ผมรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอย่างบอกไม่ถูก หลังจากนั้นผมก็เริ่มช่วยเหลือคนรอบข้างเท่าที่ทำได้ เล็กๆ น้อยๆ อย่างช่วยถือของให้คนแก่ แบ่งขนมให้เด็กๆ แปลกมากครับ ยิ่งผมให้ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้น ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่มันเหมือนกับว่าความสุขมันไหลกลับมาหาผมเป็นทวีคูณเลยครับ ผมเพิ่งเข้าใจว่าพลังแห่งความกตัญญูมันยิ่งใหญ่จริง ๆ การให้ไม่ได้หมายถึงแค่การให้เงินทอง แต่มันคือการให้ความรัก ความเมตตา และความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ที่สร้างความสุขให้กับผู้อื่นได้ แล้วคุณล่ะครับ เคยสัมผัสพลังแห่งความกตัญญูบ้างหรือยัง ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว แล้วคุณจะพบว่าชีวิตมีความสุขขึ้นอีกเยอะเลยครับ